โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้พี่สิบก็จะมาทำการสอนเพื่อนๆ สร้างอาวุธที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือว่าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับควรจะ craft อาวุธชิ้นไหนดีอาวุธชิ้นไหนสามารถตะลุยไปได้ไกลบ้างนะครับผมในคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนครับผมก่อนหน้านี้พี่สิบทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าคลิปมันหายไปครับผมไม่รู้หายไปไหนลอยไปดาวอังคารแล้วนะครับ วันนี้พี่สิบก็เลยมาทำคลิปใหม่ให้ไปเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็จะได้อธิบายแบบละเอียดนะครับ
และก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง 10Baht Gaming ด้วยนะครับ
หลังจากที่เพื่อนๆทำการเล่นนะครับผมในส่วนของตัวแผนที่โลกหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ในส่วนของตัวประตู portal มา หลังจากได้ประตู portal นะครับพี่สิบแนะนำให้ทำการ warp นะครับไปที่โลก2ได้เลยย้ายเมืองนะครับผมจาก Stone Wake Coast นะครับผมย้ายไป Forgotten Kingdom นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆ warp มาที่โลก2เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่าเมืองที่2นะครับก็จะมีในส่วนของวิธีการฟาร์มนะครับก็คือเป็นพวกขุดแร่ตีมอนต่างๆนะครับผมจะเป็น skeletonนะครับก็คือในส่วนของตัวแร่ใน map เนี่ยครับเนี่ยแร่พวกนี้ครับมันจะมีโอกาสได้ในส่วนของตัวแร่ระดับ legend นะครับผมที่เป็นสีเหลืองหรือว่าสีส้มนะครับมันจะเป็นรูปหน้าตาก็คือลูกตานั่นเองนะครับซึ่งสามารถ drop ได้จากหินทุกก้อนเลยนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับโอกาสในการ drop นะครับจะอยู่ที่1ใน 1,333 นะครับผมก็คือถ้าหากเพื่อนๆคนไหนทำการฟาร์มหินหรือว่าทำการขุดแร่เรียบร้อยแล้วนะครับได้ในส่วนของตัวลูกตามาอย่างน้อยสัก1อันถึง2อันนะครับพี่สิบก็จะแนะนำให้สร้างอาวุธแบบเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ใช้ได้ยาวๆได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปแนะนำนะครับพี่สิบจะต้องขออธิบายในเรื่องของตัวแร่นิดนึงก่อนนะครับผมว่าแร่ชนิดไหนที่เหมาะไว้สำหรับการ craft อาวุธบ้างนะครับ โดยแร่ที่จำเป็นในการ craft อาวุธนะครับผมหลักๆนะครับจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด4ก้อนด้วยกันนะครับผมแร่ที่1นะครับผมนั่นก็คือตัว Iron หรือว่าพี่สิบจะเรียกว่า I Ori นะแต่จริงมันอ่านว่า I O นั่นแหละก็คือเมื่อก่อนพี่สิบเล่นแล็กนะมันก็จะเป็นพวกโอริอีลูนะครับผมอะไรอย่างนี้นะอาจจะเป็นในส่วนของตัวลูกกระตานะครับผมระดับ legend นะครับอันนี้อันที่1นะครับผมอันที่2ก็จะมีเป็นในส่วนของตัว Magma Eye นะครับผมอันนี้นะครับ Magma Eye เป็นระดับ Legendary เช่นเดียวกันครับโอกาสออก1ใน 3,003 นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Fire Eye นะครับผม Fire Eye โอกาสออก1ใน 2,187 นะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็นระดับ Epic นะครับผมนั่นก็คือในส่วนของตัว Riverite นั่นเองนะครับผมโอกาสออก1ใน600 569 นะครับแร่หินแร่4ชนิดนี้นะครับจะเป็นแร่ที่มีคุณสมบัติพิเศษถ้าหากเราเอาไป craft อาวุธนะครับจะได้รับสถานะพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม1อย่างนั่นเองซึ่งแร่ชนิดแรกนะครับผมที่พี่สิบแนะนำก็คือตัว Iori หรือว่า Ior นะครับมันจะบวก damage ให้กับอาวุธ 15% แล้วก็ลดเลือดตัวเอง 10% นะครับผมแร่ชนิดที่2นะครับผมในส่วนของตัว Magma Eye ตัวนี้ครับมันจะทำการโจมตีน่าจะมีโอกาสโจมตีประมาณ 35% มั้งครับผมแล้วก็ตีติด damage ระเบิด 50% นะครับ ในส่วนของตัวแร่ Fire Ice อันนี้นะครับผมก็คือเขาจะมีโอกาสในการโจมตีครับผมติดสถานะ burn นะครับน่าจะสร้าง damage 20%เป็นเวลากี่วิเนี่ยแหละพี่สิบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอันนี้จำข้อมูลไม่ได้เป๊ะๆนะในส่วนของตัวริเวไลท์นะครับผมระดับ Epic นะครับอันนี้จะเพิ่มโอกาส critical สูงถึง 20% เลยโอกาส cri นะครับไม่ใช่ damage cri เพราะฉะนั้นนะครับผมไอตัวหินแร่ทั้ง4ก้อนเนี่ยครับมันคือแร่ที่เหมาะสำหรับการ craft อาวุธนั่นเองนะครับผมโอเคมาแล้วทำไมพี่สิบถึงบอกให้ทุกคนฟาร์มในส่วนของตัว i o r i หรือว่า i o อันนี้นะครับเนื่องจากว่าแร่ชนิดนี้นะครับเป็นแร่ชนิดเดียวที่มีโอกาส drop ได้กับหินทุกประเภทหินทุกชื่อนั่นเองนะครับผมมันจะฟาร์มค่อนข้างง่ายนั่นเองครับและที่สำคัญมันเป็นระดับ Legend เรามาดูในเรื่องของการ craft อาวุธระดับเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับซึ่งอาวุธที่พี่สิบจะแนะนำนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่4อาวุธด้วยกันนะครับผมอาวุธที่1นะครับผมนั่นก็คือ Dagger นะครับผมหรือว่ามีดสั้นนั่นเองนะครับผมอาวุธที่2นะครับจะเป็นในส่วนของตัวStrike Sword อันนี้นะครับผมก็จะเป็นมีดนะครับเป็นมีดแบบมีดมือเดียวมีดเบานะครับผมนี่ครับ แล้วก็อาวุธชิ้นที่3นะครับจะเป็นในส่วนของตัว gauntlet นะครับก็จะมีเป็นในส่วนของตัว Iron Hand ก็คือหมัดนะครับผมแล้วก็เป็นตัว Riveter นั่นเองนะครับอันนี้คืออันที่3นะครับอันสุดท้ายอันที่4ที่พี่สิบจะแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับนั่นก็คือคาตานะหรือว่าดาบซามูไรดาบญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนของตัวยูชิกาทานะนะครับผมแล้วก็จะเป็นทาชินะครับ2อันนี้นะครับซึ่งโอกาสก็นี่ครับ1ใน1 1ใน4ครับแล้วแต่ดวงว่าจะได้อะไรนะครับสาเหตุทำไมต้องเป็นอาวุธ4ชนิดนี้นะครับผมเนื่องจากอาวุธทั้ง4ชนิดนี้นะครับมันจะใช้ในส่วนของตัวแร่ในการ craft หรือว่าการสร้างนะครับค่อนข้างน้อยนั่นเองนะครับผมเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครที่ฟาร์มในส่วนของได้ลูกตามา1อันนะครับพี่สิบย้ำ1อันพี่สิบแนะนำให้มาทำการรีบสร้างอาวุธเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเราเล่นหรือว่าฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับผมโดยสิ่งที่ต้องใช้นะครับผมนั่นก็คือตัว i o r i 1อันนะครับและอีก2แร่นะครับผมจะเป็นแร่ระดับ Mythic ขออภัยครับเป็นแร่ระดับ Epic อันไหนก็ได้นะที่หาได้หรือว่าหาเจอในดันหรือว่าในเมืองนี้นะครับหรือเป็นเมืองก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับผมโดยเราจะใช้ทั้งหมดนะครับผมแร่ก็คืออย่างละ1ชิ้นนั่นเองครับสมมุติว่าเราไปฟาร์มเจออันนี้ drop มาเจออันนี้ drop มาแบบนี้ครับผมเราก็เอามาทำการใส่และทุกคนเห็นไหมครับจะสามารถ craft ในส่วนของตัวมีด dagger ได้ซึ่งมีโอกาส 100% ทีนี้พอ craft เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องมาลุ้นว่าในส่วนของตัว Dagger เนี่ยครับจะได้เป็นมาเป็นรูปแบบไหน ก็จะมีเป็น Dagger ทั่วไปนะครับ จะเป็นในส่วนของตัว Gladius Dagger นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว Hook นั่นเองนะครับผม ทีนี้เราก็ craft ไปได้เลยนะครับ หลังจาก craft มาได้แล้วใช่ไหม เพื่อนๆก็จะได้เป็นมีดระดับ Legend มาใช้นั่นเองนะครับผมซึ่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมีดระดับ Legend แบบนี้นะทุกคน และในส่วนของตัวมีดที่เพื่อนๆได้มาครับ มันจะไม่ใช่เป็นมีดเปล่า มันจะติดในส่วนของตัว buff พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมนั่นก็คือตัวนี้ครับRed Healthy นะครับผมอันนี้นะ ซึ่งมันจะบวก damage กายภาพ 15%นะครับ แต่มันจะลบเลือดของเรา 10%นั่นเองนะครับนี่อันนี้นะ พอได้มีดนี้มาแล้วนะครับ ก็ไปทำการเล่นไปทำการฟาร์มได้เลยบอกเลยครับ มีดนี้เป็นมีดที่ตีไวที่สุดในเกมนะครับผมสามารถปิดมอนได้ค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับฟาร์มต้นเกมค่อนข้างสบายเลย
ถึงจะจิ๋วแต่บอกเลยครับผมว่าแจ๋วแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูด้วยนะครับ ว่ามีดครับผมมันโจมตีเร็วและแรงแค่ไหนนะครับโอเคครับ และตอนนี้พี่สิบก็เข้ามาอยู่ในถ้ำลาวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่สิบจะมารีวิวในส่วนของอาวุธชิ้นแรกกันก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือตัว Dagger นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นหน้าตา Dagger ของพี่สิบนะ แต่เพื่อนๆอาจจะไม่มีไฟนะครับ เนื่องจากว่า Dagger พี่สิบใส่ไฟมานะ แต่จริงๆมันก็มีผลต่างกันไม่มากครับผมเล็กน้อยนั่นเองครับแค่ติดเอฟเฟกต์ไฟเพิ่มขึ้นมานะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาลองรีวิวกันดีกว่านะครับผมโอ้โหทำไมมันมีแต่ตัวละครเคียววะเนี่ย จิ้มให้ตายไปเลยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาหาตัวละคร Skeleton Axe กันดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันต่อกรค่อนข้างง่ายนั่นเองครับเฮ้ยไม่มี axe เลยดูดิอุ้ยเดินไปทางไหนก็เจอแต่เคียวครับทุกคน โอ้โหเอาอะไรอะรีวิวยังไงอะทีนี้โอเคเป็นรีวิวกับ slime ก็ได้นะครับมาเดี๋ยวพี่สิบจะลองจิ้มให้ดูนะว่า ความไวในการโจมตีแล้ว damage มันจะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับ นี่โทษ ประมาณนี้เลย นี่ครับในส่วนของตัวมีดนะเดี๋ยวพี่สิบให้ดูอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับขอทำการหา monster แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้พี่สิบเจอ monster แล้วนะนี่2ตัวเลยนะพี่สิบทำการโจมตีทีเดียวนะครับมันตีค่อนข้างไวนะสำหรับมีดถึง damage มันจะค่อนข้างเบานิดนึงครับแต่ก็แลกมากับความไวที่สูงสุดในเกมครับถือว่าเป็นมีดที่เหมาะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นใหม่จริงๆครับมีดนี้นะแล้วก็ที่สำคัญครับมันใช้แร่ในการ craft แค่เพียง3ชิ้นเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมฟาร์มขุดแร่ AFK หรือว่าขุดแร่เพลินครับผมไว้ 2-3 ชั่วโมงแบบเนี้ยได้แร่ในส่วนของตัวไอโอริมาสัก2ชิ้น3ชิ้นแบบเนี้ยครับผมพี่สิบก็แนะนำแบบว่าเอ้ยผมไม่อยากใช้มีดอะพี่มีดมันสั้นไปผมอยากได้อาวุธยาวๆหน่อยแบบพี่พอจะมีอะไรแนะนำไหมครับก็คือมันจะมีในส่วนของตัวอาวุธนะครับทั้งหมดก็คือเดี๋ยวพี่สิบขออนุญาตใส่นิดนึงครับ พี่สิบจะแนะนำให้ใส่แร่ทั้งหมดอันนี้อย่าเพิ่งดูนะอันนี้พี่สิบแค่ลองเอาแร่มาใส่นะครับว่ามันจะได้ drop craft เป็นอะไรครับ อ่ะจะใช้แร่ทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ 6 ชิ้นเพื่อที่จะ craft เป็นในส่วนของตัวดาบนะครับผมที่เป็นดาบสั้นนะครับ ก็คือถ้าเป็น 6 ชิ้นน่ะพี่สิบอาจจะแนะนำให้เพื่อนๆทำการ ใส่ในส่วนของตัวลูกตาครับ ไว้อย่างน้อยสัก2นะครับ แล้วก็ใส่พวกหินระดับ mythic ขออภัยครับระดับ epic นะครับผมสัก 2 ก้อนแบบนี้ครับ อันไหนก็ได้นะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ epic ขอโทษทีครับ อ่ะอย่างเงี้ยครับ ให้มันเป็นแบบนี้ อย่าให้หินสีม่วงนะครับผมระดับ epic เยอะกว่าลูกตานะครับ ไม่อย่างนั้นอาวุธของเพื่อนๆจะกลายเป็นระดับ epic ไม่ได้กลายเป็นระดับ legend นะครับ แนะนำให้ใส่เป็นแบบนี้ครับ2 2หรือว่าเพื่อนๆมีลูกตาเกินมา 1 อันครับ ก็อาจจะลดลงมาแบบนี้ก็ได้ครับนี่เห็นไหมโอกาสได้ในส่วนของตัวมีดนะครับผมมีดสั้นนะทุกคนนี่ประมาณนี้ แล้วก็ต้องมาลุ้นครับว่าจะได้เป็นในส่วนของตัว Falchion หรือว่าเป็นCutlass นะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว rapier ใช่ไหมแล้วก็เป็นชาออสนะครับก็มาลุ้นกันไป ซึ่งมีดนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับผมและถ้าเพื่อนๆเอ้ยผมไม่อยากได้อันนี้พี่มีอย่างอื่นอีกไหมครับพี่สิบก็จะแนะนำชิ้นต่อไปนะครับจะใช้วัตถุดิบทั้งหมด9ชิ้นด้วยกันนะครับผมอ่ะสมมุติเราได้ในเรื่องของตัวลูกตามา3ชิ้นใช่ไหมก็อาจจะเพิ่มหินระดับ epic นะครับเพิ่มไปอีกให้มันครบ9นะครับนั่นก็คือพี่สิบจะใส่อันนี้ให้ครบ9นี่ครับเพื่อนๆจะได้ในส่วนของตัว gauntlet นะครับผมซึ่ง gauntlet ก็คือหมัดนั่นเองนะครับนี่ หมัดก็จะมี2รูปแบบนะครับจะเป็น Iron Hand กับRevelator นั่นเองครับตัว Iron Hand damage จะน้อยกว่า Revelator นะแต่ว่า Iron Hand จะตีไวกว่าครับส่วนอันนี้ damage จะเยอะกว่าแต่จะตีช้ากว่านิดหน่อยนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆ craft มาแล้วนะครับก็จะได้ในส่วนของตัวอาวุธหน้าตาประมาณนี้ครับแต่สาเหตุที่พี่สิบมี buff เยอะเพราะว่าพี่สิบใส่หินทุกธาตุเลยครับอันนี้เป็นหินธาตุไฟ อันนี้เป็นในส่วนของตัวลูกตานะครับผมลูกตานี่แล้วก็ใส่แบบยัดเลยครับมีอะไรใส่ไปให้หมดเลยนะครับทุกคนมาแล้วเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูนะครับผมว่าความสามารถของหมัดนะครับผมมันจะเก่งสักแค่ไหนนะครับโอเคครับหลังจากที่เรารีวิวมีดไปแล้วนะครับอาวุธที่2ที่พี่สิบจะมาพาไปรีวิวนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของตัวหมัดนั่นเองครับขออนุญาตหาหมัดนิดนึงนะอ่ะใช้เป็นหมัดอันนี้นะครับนี่จะเป็นบวก damage damage อันนี้มันเยอะเกินไปพี่สิบขอดูนิดนึงครับผมเป็นหมัดนี้แล้วกันนะครับใส่ไปได้เลยนะแต่ว่าหมัดนี้ต้องบอกนิดนึงครับมันตึงหน่อยเพราะว่าพี่สิบทำการใส่ rune ตีบวกอะไรไปเรียบร้อยแล้วแหละขี้เกียจไปถอดนะครับแต่ว่า damage ไม่ต่างกันมากครับทุกคนอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับซึ่งตัวละครพี่สิบเจอ slime พอดีนะครับนี่ แล้วก็ต่อยไปได้เลยครับซึ่งในส่วนของตัวอาวุธหมัดนะครับ speed เขาจะช้ากว่ามีดแต่ว่า damage จะเยอะกว่ามีดครับ อันนี้พี่ต่อยดู speed ก็จะประมาณนี้เห็นไหม นี่ครับแต่ว่า damage จะเยอะกว่ามีด ถ้าใครที่แบบไม่ชอบเร็วเกินไปแต่ว่ายังมีความเร็วอยู่แต่ก็มี damage ที่สูงขึ้นมานะครับผมพี่สิบแนะนำเป็นในส่วนของตัวอาวุธที่เป็นหมัดได้เลยนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างคล่องตัวนะครับทุกคนแต่ข้อเสียของหมัดก็คือจะต้องเดินไประยะประชิดนะครับและเวลาโดนลุมถ้าหากมาทางซ้ายมาทางขวาระยะการโจมตีของหมัดเขาจะอยู่แค่ตรงนี้ครับ เราต้องหันซ้ายหันขวาเขาถึงจะตีโดนนั่นเองครับอ่ะพี่สิบเจอในส่วนของตัวขวานพอดีเลยเดี๋ยวทำการสู้ให้ดูเฮ้ยอยู่ๆมีตัวอะไรโผล่มาไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเจอของดีว่ะเจอจอมยุทธ <laughs> อุ้ยมารีวิวแล้วเจอจอมยุทธใครดูชื่อทันบ้างเมื่อกี้ เฮ้ยเจอจอมยุทธเฉยเลย ไอตัวนี้ปะวะ นู่นนู่นบินไปนู่นแล้วตีตรงนี้อยู่บินไปตรงนู้นแล้ว อ่ะพี่ติบสู้กับเดี๋ยวนี้แล้วกันนะครับมันก็จะต่อยประมาณนี้นะโอ้โห ผู้เล่น200,000นะครับมีโปรมาแล้วโอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยจอมยุทธเนี่ยทุกคน เนี่ยต่อยก็ประมาณนี้แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวอาวุธชิ้นถัดไปกันเลยดีกว่านะครับและชิ้นสุดท้ายที่พี่สิบแนะนำครับผมและก็มีหลายคนถามพี่สิบมาเยอะมากใน stream นะครับซึ่งนั่นก็คือตัวดาบคาตานะนั่นเองครับสำหรับดาบคาตานะมันจะใช้แร่ทั้งหมด12ชิ้นนะครับในส่วนของการ craft อะเพื่อนๆอาจจะ craft เป็นแบบนี้ก็ได้ตัว แร่นะครับผมไอโอริ ถ้าสมมติได้มา3ก้อนใช่ไหมอาจจะหา mythic นะครับผมมา3 3ขออภัยครับหา epic มา3 3แล้วก็ใส่ mythic อันอื่นอีก3แบบนี้ครับ นี่ แบบนี้นะแล้วเพื่อนๆก็จะได้คาตานะนะครับผมมีโอกาสได้อยู่ที่ 72% นะครับผมนี่ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีสิทธิ์หลุด rate ไปเป็นหมัดได้นะครับทุกคน แต่ว่าเอ้ยพี่ผมมีแร่ม่วงไม่พอแต่ผมมีลูกตาเยอะครับก็อัดลูกตาไปเลยก็ได้ครับนี่ อัดยังไงก็ได้ให้มันครบ12ครับ แล้วก็อาจจะใส่หิน ม่วงเพิ่มเติมขึ้นไปครับแต่อย่าให้หินม่วงมันเกินนะครับทุกคนถ้าหินแบบหินไม่มีก็อาจจะใส่เป็นสีฟ้าไว้สักหนึ่งอันก็ได้แต่พี่สิบไม่แนะนำเพราะว่าถ้าหากเราใส่แร่สีฟ้า ตัว damage มันก็จะลดลงนะครับผมแนะนำให้ใส่เป็นแร่สีม่วงสีอะไรแบบนี้ไปให้หมดสมมตินี่ครับ เห็นไหมมันก็เป็น4 4 4แบบนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการ craft ในเรื่องของตัวคาตานะนะแล้วเดี๋ยวพี่สิบให้ดูครับหลังจากที่ทุกคนทำการ craft อาวุธที่พี่สิบแนะนำไปเมื่อสักครู่ครับอย่างอามีดเมื่อกี้เราให้ดูไปแล้วใช่ไหมจะได้ buff นี้มาถ้าเป็นคาตานะก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับนี่ของพี่สิบก็เป็น regen แบบนี้ครับแต่ว่ามันจะไม่มีในส่วนของตัว buff เยอะขนาดนี้นะมันจะมีแค่ตัว damage ตรงนี้ครับบวก15ครับแล้วก็จะเป็นลดเลือด10แบบนี้ครับ แค่นี้ก็เอาไปเล่นได้แล้วแล้วบางทีทุกคนถามพี่สิบว่าพี่สิบมันไม่มีรูอ่ะพี่สิบผมอยากจะใส่ rune ทำยังไงครับซึ่งหลักการใส่ rune นะครับเพื่อนๆจะต้องมาทำการตีบวกอาวุธนะครับให้ได้ถึง3นะครับขั้น3นะอย่างชุดเกราะพี่สิบอะตอนนี้มันไม่มีรูใช่ไหมถ้าตีบวก3มันก็จะได้1รูครับตีบวก6ก็จะได้รูที่2ครับอย่างนี้มันบวก6มันมี2รูครับทีนี้ก็เข้าใจกันแล้วเนาะนี่คือดาบคาตานะนะ ป่ะเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปรีวิวกันดูเลยครับผมว่าอาวุธคาตานะนะครับ ความสามารถแล้วก็มันจะเก่งสักแค่ไหนนะครับและสำหรับอาวุธชิ้นสุดท้ายนะครับผมที่พี่สิบทำการรีวิวนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของตัวคาตานะนะครับพี่สิบอาจจะไม่ได้รีวิวในส่วนของตัวมีดสั้นนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของตัวมีด ดาบสั้นนะครับพี่สิบไม่ได้ craft เอาไว้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าแนะนำไปด้วยนะอีกหนึ่งอาวุธนะครับเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูนะครับผมว่าความไวของคาตานะครับผมประมาณไหนซึ่งต้องบอกนิดนึงนะครับผมตัวคาตานะมันจะไม่ตีไวเท่าในส่วนของตัวมีดนะครับ แต่ว่ามันจะตีแรงกว่ามีดแล้วก็หมัดนั่นเองนะครับทุกคนใครที่แบบว่าผมอยากได้แบบ damage จ๋าๆแต่ยังคงมีความไวอยู่นะครับพี่สิบแนะนำเลยคาตานะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะครับเนื่องจากว่าคาตานะเป็นอาวุธชนิดหนึ่งครับผมที่พี่สิบมองว่าความสมดุลค่อนข้างสมดุลที่สุดเนื่องจากว่ามันมีระยะที่ไกลขึ้นนะครับผมความเร็วการโจมตียังคงมีอยู่และได้ damage เยอะกว่ามีดและก็หมัดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวดูสลามนะครับนี่ฟันจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนะเคลียร์มัน เป้งปับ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 ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ใครชอบสไตล์ไหนนะครับผมก็สามารถเลือกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Dasher นะครับผม Gauntlet นะครับหรือว่าคาตานะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมถ้าใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วมีประโยชน์นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่สิบด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า bye bye ยาฮู